สวัสดีค่ะ พบกับเรา บ้านทุ่งทิวลิปนะคะ วันนี้เชฟโรเบิร์ตนะคะเขาจะมาทำซุปนะคะ ซุปที่อร่อยที่สุดที่เนเธอร์แลนด์นะคะ The lekkerste soep van Nederland toch?
Mhm.
สำหรับหน้าหนาวนะ คะ
In de winter, hè?
อย่าสำหรับหน้าหนาวนะคะ นั่นก็คือซุปถั่วลันเตาค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า erwtensoep นะคะเนี่ย erwtensoep ก็คือถั่วลันเตาเขียวนะคะ เม็ดมันเนี่ยค่ะ เขาจะมาทำซุปคนดัตช์ชอบมากเลยนะคะ ชอบมากเลยหน้าหนาวเนี่ยนะคะ นี่เขาก็ต้มน้ำรอแล้วนะคะเนี่ย นี่ต้มน้ำเดือดนะคะ อันนี้คือเราต้องเคี่ยวทุกอย่างไปนะคะสองชั่วโมงนะคะ เขาก็จะมีถั่วลันเตานะคะ เม็ดถั่วลันเตา แล้วก็ผักนะคะ ผักรวมมิตรนะคะนี่ที่กิ๊บก็ใช้ทำก๋วยเตี๋ยวด้วย แล้วก็จะมีหัวหอมใหญ่นะคะ หัวหอมใหญ่สองหัวแล้วก็มันฝรั่งนะคะเนี่ย มันฝรั่งแล้วก็อันนี้จะเป็นหัวขึ้นฉ่ายนะคะ ไอหัวใหญ่ๆเนี่ยค่ะ หัวใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ เขาหั่นแล้วนะคะ หั่นแล้วแล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นหมูค่ะสันอะไรอ่ะ มันจะมีกระดูกติดนิดนึงเนี่ยค่ะ กระดูกเขาเรียกว่าส่วนไหนของหมูคะนี่เนื้อแล้วก็กระดูกนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีไส้กรอกนะคะ อันนี้จะเป็น gerookte โต gerookte worst
Slagers rookworst. Rookworst.
อันนี้ก็จะเป็นไอ้รมควันนะคะ เนี่ยมันมันก็เป็นรมควันนี่แหละค่ะ
Mm, mm. Verse worst.
แล้วก็ไอ้อันนี้จะเป็นไส้กรอกหมูนะคะ
Oei.
สดนะคะ อันนี้อร่อยมากนะคะ
Die is belangrijk.
นี่
Deze heeft de bon. Die moet...
ใช่ อันนี้จะเป็นสันคอหมูนะคะ เนี่ย What is the name Netherlands?
Schoudercarbonade. Zeg maar.
Schouder carbonade เอาไปยาคามาซุปคามาซุป อันนี้โรเบิร์ตเขาอยากอยากถ่ายคลิปมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาเขาชอบชอบทำมากเลยนะคะ
Eerst een kwartier.
เขาอยากโชว์นะคะโรเบิร์ต want to show นะคะ อ่า อันนี้ก็ใส่หมูเข้าไปสองชิ้นนะคะ เพื่อให้มันมีรสชาตินัวนะคะ นี่ก็จะเป็นเอ่อผงไอ้ปรุงรสนะคะเอ่อรสเนื้อนะคะเนี่ยเขาจะใส่นะคะ
Zo.
And beer ook toch?
Nog niet. Straks pas.
Nee, maar gebruik je ook?
Ja, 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 ja.
แล้วก็ใส่เบียร์ด้วยนะคะ แล้วก็จะได้เมานะคะ <laughs> ซุปเมา โอ้ นี่ก็ใส่ลงไปนะคะ
Bouillonblokje, hè?
อย่าหมูยอ ก็ผงนั่นแหละค่ะ ผงปรุงรสรสเนื้อนะคะ ใส่เข้าไป ใส่ Hoeveel deze?
Ja, voor vijf liter ongeveer.
Five liter water?
Nee, ja, ongeveer.
อ๋อ
drie, drie liter.
แล้วก็กะเอาละค่ะน้ำเนาะเราทำเยอะเราก็ใส่น้ำเยอะเขาบอกว่าใส่น้ำห้าลิตร <laughs> เชฟเราวันนี้นะคะ อันนี้เคี่ยวไปเลยนะคะเคี่ยวไปสอง ชั่วโมงไหม
Witte peper.
Twee uren toch schat?
Ongeveer. Zie, witte, veel witte peper ook.
โอ้ โอ้นี่พริกไทยขาวนะคะ
Spicy.
โอ้
Lekker.
spicy
Wordt een beetje spicy.
โอ้ waarom?
Dat is lekker.
ฝรั่งเอ่อ don't like spicy อะ
Deze varken wel.
<laughs> โรเบิร์ตบอกว่าฝรั่งคนนี้ชอบเผ็ดนะคะ อ้าวใส่เข้าไปนะคะ
Ja.
โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันบิเดียกินซุปหรือเปล่า Even naar บิเดีย kijken ja
Na tien minuten ik kan uh, de rest uh, erbij.
อ๋อเขา
Eerst de groenten, aardappelen, groenten.
โอเค
Ja.
เขาบอกว่าหลังจากสิบนาทีนะคะ ก็จะมาใส่พวกนี้นะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำแล้วก็หมูไอ้นี่ก่อนนะคะคลุกเคล้าก่อน
Oké.
Tien minuten wachten.
Ja.
โอเคบิเดีย เดี๋ยวไปเล่นกับน้องบิเดียก่อนจ้ะ โอ้ยขา ถุงเท้าไปไหน ถุงเท้าหนูไปไหนขาก็ออกมาจากกล่องป้าป้าใกล้ Benen sokken sok aus alles กิน <laughs> ขาจากขาบิเดีย <laughs> ทำไมออกมาแบบนี้น้องบิเดีย ฮะ ทำไมหนูขาหนูไปอยู่ตรงโน้นถุงเท้าก็หายคะ หืป๊าป๊าทำซุปให้กินวันนี้ซุปถั่วลันเต้าน่ะทุบถั่วเขียวน่ะกินไหม หืเล่นอย่างเดียวเลยค่ะ ฮะบิเดียน้อย ฮัลโหลอ่ะสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ สวัสดีหน่อย เสย สวัสดีค่ะยิ้มหวานด้วย ทำทำไมเอ่อขาไปอยู่ตรงโน้นคะอ่ะดูเอาขึ้นไม่ได้ใช่ไหมลูก น้องไม่ได้ <laughs> เอาเดี๋ยวนะคะ ขอเอ่อทำความสะอาดกล่องน้องบิเดียก่อนป้าป้า help ป้าป้า help โอ้ยขึ้นไม่ได้ เอานี่ไงถุงเท้า นี่ Jouw sok. Waarom jouw sok is hier? เอามาให้แม่มา Geef มามา มาเอามาจะใส่ให้แล้วเร็วมานี่ มา เอา โอ้ยนี่นะคะเป็นกล่องขังน้องบิเดียนะคะ <laughs> ไม่ให้ออกไปไหนนะคะ ออกได้แต่ขานะคะเนี่ย ขาออกได้นะคะ <laughs> ขำบิเดียป้าป้าใกล้ Sok weg อะไรเอ็นซอก
Ja, leuk.
โอเค ฮัลโหล บิเดียน้อย เดี๋ยวเออไม่ร้องไห้ด้วยนะ เดี๋ยว กวนบิเดียก่อน โอ้ยฟังเพลงเอ่อสบายใจเลยนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฮัลโหล จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บเดี๋ยวก็ร้องไห้ เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวไปช่วยน้องบิเดียก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกสิบนาทีเดี๋ยวเราไปดูโรเบิร์ตเอาเครื่องใส่นะคะ เอาช่วยไหมให้ช่วยไหมคะ ให้หมามาช่วยไหมนี่ <laughs> เดี๋ยวช่วยน้องบิเดียก่อนนะคะ นี่นะคะหลังจากสิบนาทีต้มเนื้อไปแล้วนะคะ เรามาดูน้ำซุปนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เชฟนะคะ เชฟโรเบิร์ตจะใส่เครื่องลงไปนะคะ มันฝรั่งอุ้ยแล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ เชฟเราก็เรียกกันเล่นๆอย่างเงี้ยแหละค่ะ จริงๆเราก็ไม่ใช่เชฟหรอกค่ะ เราก็ <laughs> เราก็เป็นเชฟแหละค่ะ <laughs> เชฟจำเป็นทั้งสองคนนะคะ โรเบิร์ตก็ทำอาหารอร่อยจ้า อาหารบ้านเขาเนาะ อาหารดัช แล้วก็ใส่ถั่วลงไปค่ะ อันนี้กิ๊บแปลมาแล้วมันบอกว่า เขาบอกว่าเป็นถั่วลันเตานะคะ
Hoppakee.
อืม ใส่ไปแล้ว
Nog een beetje groenten.
อันนี้จะ
Oh.
อยากอันนี้เป็นผักก็จะมีกระเทียมหอมนะคะ เนี่ยใบกระเทียมหอมแล้วก็แครอทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ผสมกัน อยากใส่ไปเลยค่ะ so
Dat is uh, zevenhonderdvijftig gram.
อืม zevenhonderd ใส่เข้าไปเลยค่ะ มันจะเป็น
Makkelijk. Je kan ook zelf snijden, hè, want het is makkelijk.
โรเบิร์ตบอกว่าเอ่อหั่นเองก็ได้ แต่อันนี้มันง่ายดีเขาบอก เอ๊ะเนเธอร์แลนด์ de makkelijk <laughs> kopen
Nou, eh, sommige mensen snijden zelf, hè.
อ๋อโรเบิร์ตบอกว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะ
Zie?
บางคนเขาก็หั่นเองนะคะ ซื้อมาหั่นเอง แต่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยค่ะ ผักที่หั่นหั่นเอาไว้สำเร็จรูปนะคะ เยอะมาก
Nou moeten we elke tien minuten even roeren, ongeveer vijftien minuten. En zachtjes koken, hè.
อืม อ๋อโอเคเขาบอกว่าทุกสิบนาทีนะคะสิบนาที Tien minuten toch
Elke tien minuten ongeveer.
โอเค สิบนาทีก็ต้องมาคนนะคะ
Anders.
มาคนแล้วก็เอ่ออาทำไฟอ่อนๆเนี่ยค่ะ ไม่ให้ไฟแรงมาก เดี๋ยวเราก็รอดูอ๋อ the what is uh
Tot straks.
construct
Eerst deze een uurtje, ik ga snijden.
อ๋อ
Even een uurtje wachten.
เอ็นเอือ wachten
Ja, en dan de worst komt straks.
โอเค and beer ook
Die is in vijf minuten klaar, ja.
โอเค
Hier ook. Ja.
ก็จะใส่ไส้กรอกนะคะ รออีกหนึ่งชั่วโมงเขาบอกนะคะ แล้วก็จะใส่เบียร์เข้าไปนะคะ ก็รอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เชฟก็จะใส่นี่นะคะ ใส่ไส้กรอกนะคะเข้าไปนะคะ What is the chef?
Witje drinken. Witje in de soep, witje drinken.
โอ้ใส่ใส่เบียร์ด้วยนะคะ โอเค ใส่เบียร์ What What is the beer this beer
Oh, blond bier maakt niet uit, voor de smaak.
อ๋อ ใส่เบียร์อะไรก็ได้นะคะอ่ะลีโอโอกกันอกลีโอ
Ja, kan ook.
ทั้งทั้งกินทั้งใส่ซุปนี่ก็เมาเมานะ
Bijna.
Drink ook เมาเมาอกอ่ะใส่เอ่อไส้กรอกนะคะ ไหนดู นี่นะคะมันจะเป็นสีเขียวแล้วนะคะ เริ่มจะเป็นซุปขึ้นมาแล้ว
Deze worst.
อือหือ En hoe lang moet moeten wij wachten nog?
Ah, vijftien minuten.
แล้วก็รออีก สิบห้า
Oh.
นาทีนะคะ ก็กินได้แล้วนะคะ ช่วงนี้เชฟก็กินเบียร์ไปก่อนนะคะ <laughs> เมาเมาก่อนนะคะเอาน้องบิเดีย น้องบิเดียก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ บิเดียโอ้ยังไม่ได้เก็บเลยบิเดียกินวันนี้กินอะไรคะ ปุ้มปุ่นเนาะบิเดียกินฟักทองเหรอคะบดฟักทองเหรอลูก อร่อยไหมคะอิ่มไปแล้วค่ะกินนมเรียบร้อยแล้วจ้ะเพราะว่าซุปกว่าจะเสร็จก็ทุ่มเนี่ยหกโมงครึ่งแล้วจ้ะน้องบิเดียกินข้าวก็หกโมงใช่ไหมคะบิเดียกินข้าวหกโมงเนาะป๊าป๊าเอ่อกว่าจะเสร็จอืมกว่าจะเสร็จก็นู่นเลยจ้ะ
Beetje roeren. Hey, heb je de soep al gezien?
เดี๋ยวเดี๋ยวโรเบิร์ตบอกว่าให้ดูซุปก่อนย่าอีกนี่นะคะ หน้าตาซุปจะเป็นแบบนี้ เอ่อเดี๋ยว
Het begint erop te lijken, hè?
อืม มันเนี่ยค่ะ ถั่วเนาะเราต้มถั่วเข้าไป ฝรั่งเขาก็กินต้มถั่วแบบนี้ค่ะ แล้วกินต้มยำ
Tom Yam.
<laughs> ต้มยำ is ook lekker วะ อย่าเดี๋ยวรออีกสิบห้านาทีจ้ะเดี๋ยวเราก็ไปกินกันเลยค่ะ
Kijk,
นี่ค่ะ
soep, soep, soep.
ซุปเสร็จแล้วบิเดียเห็นซุปไหมอืมดูเนี่ยซุปเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะไปกินกันแล้วจ้ะแต่ว่าเดี๋ยวกิ๊บต้องพาน้องบิเดียขึ้นไปนอนแล้วค่ะ เพราะว่าน้องบิเดียงอแงเนาะร้องไห้ค่ะ นี่หน้าตาซุป เออโอ้เดี๋ยวแม่พาไปนอนลูกโอ้ซุปถั่วลันเตาเขียวนะคะ นี่นะคะ หน้าตา เดี๋ยวกิ๊บต้องพาน้องบิเดียไปนอนก่อนจ้ะ
Ben je moe?
<laughs> Ja, บิเดีย is moe. Even papa laten zien. เดี๋ยวโรเบิร์ตกินให้ดูค่ะ Even lachen, papa, ik kan niet zien. Show the board นะ ik kan niet zien, ja.
<laughs> ร้อน <laughs> เชฟร้อน น้องบิเดียเห็นไหม บิเดีย
Mm. Mm, mm, mm.
น้องบิเดียง่วงนอนมากเลยค่ะ
Maar heet. Mm.
อืมบิเดีย wil slapen นะ อืม นี่ค่ะ จ้ะ เดี๋ยวแต่ว่ากิฟชอบไอ้ต้มยำมากกว่าจ้ะ
Mm.
<laughs> รสชาติมันจะเป็นไอ้มันๆค่ะ ทั้งไส้กรอกทั้งถั่วเนาะมันๆสำหรับฝรั่งเขาก็ชอบแหละค่ะ
Mm.
แต่ว่าคนไทยเราสู้ซุปไอ้นี่ไม่ได้ ต้มยำซุปเล็กเหรอ <laughs> เล็กเหรอเด้อ <laughs> อย่าโอเคนะคะ วันนี้เชฟโรเบิร์ตก็ได้โชว์กินไปแล้วนะคะ lekker นะคะ
Mm.
โอเค บ๊ายบายนะคะ
Kijk, zie je.
บ๊ายบายก่อนน้อง บิเดีย
Bye bye.
บ๊ายบายบิเดียไปนอนก่อนนะคะ